คือมันพี่มอลลี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้สนใจอะว่าน้องจะเสียใจไหมที่โอนิซังจะชอบน้องหรือเปล่า จะเสียใจที่น้องจีบโอนิซังพี่ไม่ติดหรือเปล่า เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับพี่มอลลี่ ว่าน้องจะเสียใจไหมหรือว่าคิดไปเองอะไรยังไง แต่สิ่งเดียวที่พี่สนใจก็คือเหล่าโอนิซังหรือว่าพี่ชายพี่มอลลี่เนี่ยที่อยู่เฉพาะในทีมนะ เขาต้องไม่ลำบากใจอ่ะ วันนี้สนใจแค่เนี้ย เข้าใจไหมเพราะงั้นเนี่ยการที่น้องจะมาคุยกับพี่มอลลี่หรือว่าคุยกับตัวละครพี่เขาเพื่อจีบพี่เขาเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของพี่เขาที่เขาจะบล็อกน้อง หรือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพูดว่าเขาอึดอัด แล้วจะให้พี่มอลลี่ไปช่วยเรื่องต่างๆคือพี่บอกเลยนะว่าโอนิซังของพี่เนี่ย เขาไม่ได้หล่อแบบ overload มากจนแบบ เป็นผู้ชายคนเดียวของโลกใบนี้ นะคะเพราะงั้นน้องคนที่ ชอบเขาแล้วเขาแบบไม่ชอบ มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของโอนี่พี่ นะคะเพราะงั้นพี่มอลลี่จะไม่รับรู้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องประเภทอย่างเงี้ยพี่มอลลี่เบื่อ นะคะ แล้ว คือเราโอนี่ซังพี่อ่ะเขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนไหนทำกริยายังไง แล้วแบบหวังอะไร คือเขารู้กันเองเขาคุยกันในหมู่ของเขาเองอะนะคะเพราะงั้นน่ะถ้าน้องแบบชอบเขาจริงๆพี่ว่าน้องควรที่จะดูปฏิกิริยาของโอนี่อะ ว่าเขาสนใจแค่แบบจะเทรดของหรือเขาสนใจที่ตัวน้องอะเพราะน้องอย่าลืมนะว่ามาตรฐานของเขาอะเขาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่ นะว่าผู้หญิงจะต้องเป็นยังไงต้องสวยแบบไหนต้องน่ารักแบบไหน ต้องมีแบบนิสัยแบบไหน มีความผูกพันยาวนานแบบไหน เพราะว่าอย่าลืมว่าพวกพี่เขาว่าสาบานเอาไว้ นะคะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่มอลลี่ เกี่ยวกับการตัดสินใจของพวกเขา พี่ไม่สามารถช่วยอะไรน้องได้เลยพี่บอกเลยนะว่าแล้วพี่ก็จะไม่ช่วยด้วยเพราะว่าถ้าน้องๆเหล่านี้หรือว่าผู้หญิงเหล่านี้เข้ามาเป็นพี่สะใภ้หรือว่าน้องสะใภ้พี่อะ แล้วมีแบบจิตใจที่มันไม่ดีอะ พี่รู้อะเอาเป็นว่าพี่รู้แต่พี่ไม่อยากหักหน้า แค่คำพูดแบบว่าเล็กเดียวหรือไม่กี่คำเนี่ย มันก็รู้แล้วว่าน้องเป็นคนยังไงอะ แล้วโอนี่สั่งพี่ไม่ได้ซื่อบื้อนะ ระวังเหอะ ระวังจะเสียใจเองอะ พี่บอกแค่เนี้ยอย่ามโนภาพไปเอง เพราะว่าถ้าผู้ชายชอบอะผู้ชายเขาจะเป็นฝ่าย จัดการแล้วก็ เป็นคนเริ่มเองครับไม่เกี่ยวกับพี่มอลลี่ มันนี่จะบอกให้นะ ว่าน้องบางคนในเกม LINE Play เนี่ยกำลังเข้าใจผิดอย่างมหันต์มากเลยอะนะหรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่กำลังแอบชอบโอนิเล่อะน้องกำลังเข้าใจผิดมากเลยอะว่าพี่เขาอะโสดแล้วแบบหัวใจว่างอะเขาเนี่ยเป็นคนรักมั่นคงมากๆเลยนะพี่ว่าน้องกำลังเสียเวลา พี่บอกให้พี่เตือนแล้วนะพี่ถือว่าพี่เตือนแล้ว เพราะว่าโอนี่เขาคุยกับพี่ว่าเขาลำบากใจอ่ะเขาลำบากใจแล้วเขาก็เบื่อด้วย เขาก็เลยไม่เคยคุยด้วยไม่เคยอะไรอ่ะ แล้วน้องแอบชอบเขาเองอ่ะ ระวังอ่ะ จะเสียใจเองอ่ะ พี่เตือนแล้วนะ ถือว่าวันนี้พี่เตือนแล้ว แต่ถ้าหลังจากเนี้ย น้องถลำลึกอยากชนะใจเขาอ่ะ พี่บอกเลยว่าน้องต้องเสียใจแน่นอน เพราะน้องต้องใช้เวลาอีก40 ปีอ่ะเพื่อทำให้พี่เขารักได้เท่าคนเก่าของเขา